ปาล์มทองเพชรหนองกี่
ใช่ครับนี่ครับอายุก็ห่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่างวดที่แล้วนี่เป็นเทรนด์นะครับที่สามารถเอาชนะคะแนนไปได้ครับเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนนะครับปี 2567 ที่ผ่านมา โอ้ที่มุมขาวนี่มีอดีตแชมป์รุ่นเฮฟวีเวท WBC หนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับซูเปอร์เบนซ์อีลิทไฟท์คลับครับก็เป็นคู่ปล้ำหลักของเทรนต์ไฟนี้ด้วยฮะ เรียกได้ว่าดูแลกันเลย
ทีแรกแกจะขอปั้มกับผม
<laughs>
ผมก็เลยแกล้งตายซะก่อนดูสิครับดูสิครับดูสิครับโอ้โห
โอ้
เทรนนี่ขนาดยังไม่ต่อยนะเห็นรอยสักกับหุ่นแล้วก็หน้าแกผมก็เพ่นแล้วครับ <laughs> ป่าลาบ หมัด 1-2 ครับ อีกคนหนึ่งพยายามแบกหมัดเข้าหา ส่วนอีกคนหนึ่งก็พยายามมีแข้งยาวๆโอ้ยสับมาแล้ว <laughs> เอาสิ หมัดกับศอกครับ ดูครับสับทีเดียว ภาพประเจียดกระเจิงกระจายหมดครับ
โอ้โหเอาครับ เทนนี่จะขยันออกอาวุธนะฮะมีโอกาสจะโจมตีเข้าใส่โอ้ยหมัดขวา แต่ว่าปาล์มทองเนี่ยเดี๋ยวดูลูกบวกครับ ไปก่อนนี่จังหวะบวกหมัดเนี่ยโอ้โหทำเอาแฟนๆนี่ตะลึงเลยครับ เอาละครับค่อยๆ footwork เข้าไปเทนต่อยซ้ายแม่อย่ารับเยอะโอ้ปาล์มทองโดนหมัดเข้าไปอีกแล้ว ต้นๆนี่ต้องให้เขาก่อนเลยครับทางด้านเทนเวจเจอรัล ปาล์มทองก็ค่อยๆจับจังหวะไว้ก่อนฮะ ต้องใจเย็นนิดนึงครับเพราะว่าต้นเกมนี่เทนเขาแรง นี่ฮะโอ้ยแม่แค่ง้างนี่ก็ต้องบีบร่างกายให้เป้าเล็กแล้วนะพี่เอก
<laughs> เทรนพยายามบอกแล้วครับว่าแม่เหมือนจะไป พลาดโดนกระจับนิดนึงอะครับ หมัดมาอีกแล้วครับพยายามสอกกลับคืนไปครับ เด้งครับวงใน เทรนพยายามมีหมัดแต่ว่าปาล์มทองแกดูนิ่งๆครับไม่มีตกใจอยู่แล้ว หมัดของเทนปาล์มทองก็เตะไว้ก่อนครับ หมัดขวาหมัดขวาพยายามทุบเข้าไปครับเทน ปาล์มทองผลักเอาไปก่อนครับขยับเข้าหาบ้างอุ้ยนี่ครับปาล์มทองมีศอกครับเปลี่ยนมาเป็น เดินเข้าหาบ้างครับปาล์มทองครับ โอ้ผัดกันรุกผัดกันรับกับคู่นี้ครับคู่นี้ครับสับเข้าไป เด้งแล้ววงในของปาล์มทองโอ้ย
โอ้ย
โอ้ศอกเม็ดนี้ครับ ศอกเม็ดนี้ครับ เอาโชะเดียวเลยครับ โอ้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ ขึ้นมาดูแลความปลอดภัยแล้วนะครับ คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ มาดูแลความปลอดภัยแล้วนะครับ นี่ครับถุงมือสีชมพูแล้วก็ข้อมือทองครับ มาทีไรก็หายห่วงทุกทีครับเพื่อมาดูแลความปลอดภัยของนักมวยครับ
โอ้โหกำลังมาแล้วนะครับทางด้านปาล์มทองในฟันศอกได้น้ำได้เนื้อเลยครับมีหักแล้วบินตีครับ กำลังได้ใจแล้วนะครับโอ้แต่ว่าจังหวะจะหลุดออกมาเนี่ยฮะ จากวงในมาเป็นวงนอกนี่ไม่ทันระวังครับโอ้โหดูฮะ ศอกวันดีแล้วโอ้โหคือน้ำหนักอย่างนี้แล้วล่วงขนาดนี้ครับ ดูครับโอ้โห มาเทนนี่ กำลังจะโดนแล้วนะครับเสียงเชียร์ของปาล์มทองกำลังมาแล้วโอ้โห แหมเฉือนครับเข้าไปคางแบบนี้นี่ โอ้หลับสิครับจะรออะไรครับดูฮะตาลอยไปเลยครับปาล์มทอง กาจะแก้มือซะหน่อยครับ สุดท้ายครับเป็นเทนเฟเจอรัลจากเพิร์ธออสเตรเลียครับที่ ย้ำ
And the winner by technical knockout, White Corner, Trent from Australia.
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับคู่ต่อไปเมียนมาปะทะอังกฤษครับรออยู่